สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่ติดตาม VOA เราอยู่นะครับวันนี้เข้าสู่รายการสุดสัปดาห์กับ VOA ครับตรงกับวันเสาร์ที่3ตุลาคม2563ตามเวลาประเทศไทยนะครับมีผมรัตพลคุณจำเริญคุณวรางคณาแล้วก็คุณรัศมนร่วมกันดำเนินรายการนะครับแน่นอนเลยช่วงคุยข่าววันนี้ต้องพูดถึงข่าวใหญ่ในอเมริกาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นติดโควิด -19 นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องราวต่างๆผลกระทบที่ตามมาทั้งทางการเมืองนะครับรวมถึงทางเศรษฐกิจตลาดหุ้นเป็นอย่างไรเรามีรายงานเรื่องนี้นะครับและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ใช่ผู้นำประเทศแรกนะครับที่ติดโควิด -19 เรามีรวบรวมรายชื่อผู้นำประเทศต่างๆที่เคยติดโควิด -19 มารายงานในวันนี้ด้วยนะครับ และยังมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับบริษัทติดตามนะครับว่าบริษัทใดที่มีพนักงานติดโควิดแล้วเกือบ 20,000 คนนะครับ ท้ายรายการวันนี้มีเรื่องราวสุขภาพนะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของการอาบน้ำร้อนนะฮะต่อสุขภาพอย่าลืมติดตามกันวันนี้ครับ เริ่มแรกนะฮะเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละที่อเมริกาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น ส่งทวีตนะครับ บอกว่าตนและสตรีหมายเลขหนึ่งนางเมลาเนียทรัมป์ตรวจพบว่ามีโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยจึงเกิดเรื่องที่ตามมามากมายและคำถามตามมามากมายนะครับ แพทย์ประจำตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าผู้นำสหรัฐนั้นจะใช้เวลารักษาตัวฟื้นฟูสุขภาพที่ทำเนียบขาวนะครับแต่ว่ายังคิดว่ายังคงจะทำหน้าที่ไม่ขาดตอนนะฮะ แล้วก็ ล่าสุดเรื่องตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานจาก หัวหน้าคณะ เจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวมาร์คเมโดสพูดถึงอาการของผู้นำสหรัฐโดยมาร์คเมโดสนั้นบอกว่ามีอาการ จากโควิด -19 แบบ มีอาการอ่อนๆนะฮะของโควิด -19 ใช้คำว่า mildly แต่ว่าสื่อสหรัฐช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้รับทรีทเมนต์หรือว่าการรักษาด้วยค็อกเทล ต้านโควิด -19 ซึ่งทำให้ถูก ตีความนะฮะว่าอาการนั้นอาจจะ ค่อนข้างมีอาการเลยทีเดียวนะครับ
ค็อกเทลในความหมายของคุณรัฐพลนี่คือผสมผสานหลายอย่างนะไม่ใช่เป็นสูตรค็อกเทลนะ
อีกเรื่อง ส่วนผ สมยา แล้วก็ ข่าวนี้เนี่ยพอผู้นำประเทศต่างๆได้ทราบนะครับก็แสดงความ ห่วงใยมายังผู้นำสหรัฐนะโดยที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้รับคำเยี่ยมหรือว่าคำอวยพรขอให้หายดีในเร็ววันนะมาจากทั้ง เลขาธิการองค์การสหประชาชาตินะครับนายแอนโทนิโอ กูเทเรสนอกจากนั้นแล้วยังมีผู้นำของอินเดียนะครับนายกรัฐมนตรีนเรนดราโมดีก็ส่งสารแสดงความห่วงใยมาด้วยตัวนายเท็ดรอส เกเบรเยซุสนะฮะผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกก็ ส่ง ถ้อยคำแสดงความห่วงใยแล้วก็หายให้ผู้นำสหรัฐและสตรีหมายเลขหนึ่งนั้นหายในเร็ววันนะฮะ ส่วนไทยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็มองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นเพื่อนแล้วก็ขอให้หายไวๆแล้วก็ยังมีความรู้สึกร่วมในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศที่จะต้อง เผชิญกับโควิด -19 เช่นกันนะฮะในเรื่องของการ ดูแลจัดการระงับการแพร่ระบาดตนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะฮะ ทีนี้คำถามที่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ได้รับเชื้อมาอย่างไรนี้ก็มีคนที่พยายาม ติดตามการเคลื่อนไหวการเดินทางของผู้นำสหรัฐในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานะครับคือทวีตที่ประธานาธิบดีทรัมป์ส่งออกมาเมื่อตีหนึ่งคือเมื่อคืนนี้นะครับ ตีหนึ่งของวันศุกร์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะหลังจากที่ผู้ที่ทำงานใกล้ชิดรายหนึ่งนะฮะโฮปฮิกส์ ได้ตรวจพบว่ามีติดเชื้อโควิด -19 นะโฮปฮิกส์เนี่ยทำงานใกล้ชิดผู้นำสหรัฐแล้วก็ได้เดินทางไปที่เวทีดีเบตที่เมืองคลิฟแลนด์รัฐโอไฮโอเมื่อวันอังคารนะฮะแล้วก็เดินทางไปร่วมกิจกรรมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ที่มินนิโซตาในวันพุธนะฮะและการทำงานใกล้ชิดเนี่ยได้ก็เลยทำให้โฮปฮิกส์เนี่ย ถูกกักตัวแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ตรวจโควิด -19 ตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดีนะฮะ โฮปฮิกส์จริงๆเนี่ยทำงานกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ออกไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าพอต้นปี 2020 นั้นเนี่ยถูกเรียกตัวกลับมาใช้ทำงาน โดยทำงานกับ ลูกเขยของผู้นำสหรัฐเจเรด คุชเนอร์ที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของทำเนียบขาวนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่มาที่ไปครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ป่วยครั้งนี้นี่มีปฏิกิริยาอย่างไรจากบุคคลใกล้ชิดนะครับ รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ตรวจเหมือนกันแล้วก็ไม่พบโควิด -19 รวมไปถึง สตีฟ มนูชินรัฐมนตรีคลังสหรัฐก็ตรวจไม่พบโควิด -19 คู่แข่งทางการเมืองนะฮะอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนและภรรยาผู้คนสงสัยว่าเคยขึ้นเวทีดีเบตเมื่อวันอังคารที่เมืองคลิฟแลนด์นั้นมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดนะครับ โจไบเดนก็ตรวจพบว่าไม่ได้ติดโควิด -19 นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวสรุปนะฮะเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลแวดล้อมแล้วก็ปฏิกิริยาของผู้นำโลกเกี่ยวกับข่าวนี้ครับคุณจำเริญอยากจะให้คุยถึงขยายนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีผลกระทบทางการเมืองหรือไม่อย่างไรจากนี้ครับเพราะว่าการเลือกตั้งนี่ก็ใกล้เข้ามานะเหลืออีกแค่30กว่าวันนี้เท่านั้นเองนะครับ3พฤศจิกายน
ครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้นี่พอดีเห็นข่าวอัปเดตมาพอดี Washington Post รายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะถูกส่งตัวไปที่ศูนย์การแพทย์วอเตอร์รีด นะครับไปเข้ารับการรักษาเพราะเดิมเนี่ยบอกว่าจะพักอยู่ที่
อืม ครับ
ทำเนียบขาวนะครับก็อาจจะบ่งชี้ถึงว่าอาจจะเป็นความพยายามที่จะให้แน่ใจหรือว่าให้ได้รับการใกล้มือหมอว่างั้นเถอะนะครับ
อืมครับ
ถ้าพูดถึงว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ติดเชื้อแล้วก็ป่วยเนี่ยก็จะมีผลต่อแน่นอน เรื่องของการดีเบตที่จะมีขึ้น2ครั้งนะครับก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับจะเป็นอย่างไรเพราะว่าโดยสภาพแวดล้อมของการดีเบตเนี่ย คนไปอยู่ในที่ใกล้ชิดกัน นะครับแล้วก็การดีเบตจะใส่หน้ากากก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสภาพแวดล้อมของโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยยังเป็นคำถามอยู่ว่าการดีเบตถ้าสมมุติว่าประธานาธิบดีทรัมป์ฟื้นตัวได้ดีนะครับยังจะดีเบตได้อีก2ครั้งเนี่ยวันที่15กับ22หรือไม่ แล้วรูปแบบจะเป็นอย่างไรนั่นก็เป็นประเด็นที่1นะครับส่วนผลกระทบจากการติดเชื้อครั้งนี้ต่อเรื่องของการหาเสียง กับ ประเด็นของการหาเสียงอันนั้นนักวิเคราะห์ก็ให้ความเห็นเอาไว้ ผลกระทบต่อการหาเสียงเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อในเรื่องของรูปแบบแล้วก็เรื่องของโอกาสหรือจำนวนนะครับเพราะว่าการไปหาเสียงเนี่ยแน่นอน เท่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปชุมนุมกันเป็นจำนวนมากแล้วกรณีนี้ก็เป็นเครื่องแสดงยืนยันว่าเชื้อโควิดเนี่ยไม่ได้เลือกหน้าอินหน้าพรหมนะครับใครก็ตามที่ไปอยู่ในที่รวมกันแล้วไม่ได้ป้องกันตัวมีโอกาสจะแพร่เชื้อและติดเชื้อได้งั้นก็เป็นคำถามว่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ฟื้นตัวได้ดีพอเนี่ยรูปแบบของการไปหาเสียงเนี่ยยังจะเป็นอย่างเดิมไหม นะครับไปชุมนุมกับคนหมู่มากแล้วจะทำได้อย่างไรจะทำได้
ครับ
เหมือนอย่างเก่าคือเรียกว่า ตะลุย นะครับไปในที่ต่างๆด้วยตัวเองตลอดนะครับนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่ง แต่นอกจากเรื่องของรูปแบบแล้วก็การออกไปหาเสียงแล้ว ประเด็นของการหาเสียงเรื่องของโควิด -19 เนี่ยซึ่งเดิมก็มีความสำคัญอยู่แล้วก็จะยิ่งมีความสำคัญขึ้นมาอีกนักวิเคราะห์มองว่า ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ มีอาการไม่มากเท่าไหร่ แล้วฟื้นตัวได้ก็มีโอกาสที่ผู้นำสหรัฐเนี่ยก็จะบอกว่าโอเคโควิด -19 เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะครับก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ธรรมดาแล้วก็สามารถที่จะเป็นแล้วก็หายได้เองก็อาจจะคล้ายๆว่าเป็นข้ออ้างว่าเศรษฐกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้คนก็กลับไปทำงานไปโรงเรียนได้นะครับอันนั้นก็เป็นความเห็นของนักวิเคราะห์แต่ว่าถ้าเผื่อมีอาการหนักมากกว่านี้หรือไม่สามารถออกมาหาเสียงได้นั่นก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่ง
อือฮึ
ในแง่ของการที่โควิด -19 เป็นประเด็นหาเสียงก็จะมีผลต่อทางโจไบเดนเหมือนกันเพราะว่าทางฝ่ายเดโมแครตเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของโควิด -19 อยู่แล้วในเรื่องของประเด็นหาเสียง
ครับ
แต่นักวิเคราะห์บอกว่าโจไบเดนเนี่ยจะไม่สามารถเอาประเด็นนี้เนี่ยมาเป็นเครื่อง คล้ายๆว่าซ้ำเติมคือจะต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คนอเมริกันมีความรู้สึกว่าเอาเรื่องนี้มาแล้วขาดความรู้สึกเป็นมนุษยธรรมเห็นอกเห็นใจเพื่อนถึงจะเป็นคู่แข่งทางการเมืองแต่ว่างั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือว่า
ครับ อืม ครับ
อวยพรขอแสดงความหวังว่าจะฟื้นตัวแล้วก็แข่งกันในเรื่องของประเด็นหรือว่าอิชชูต่างๆแต่ว่าไม่สามารถจะไป เอาเรื่องนี้เนี่ยมาตอกย้ำหรือว่าไปฉกฉวยประโยชน์เนี่ย มากเกินควร ทีนี้มันจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งซึ่งตอนนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่า ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ฟื้นตัวมาแล้วออกไปหาเสียงได้อย่างเดิมโอเคอันนั้นก็หวังว่าทุกคนก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นแล้วทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่สามารถจะ อยู่ในฐานะที่เรียกว่าที่จะสามารถทำหน้าที่ประธานาธิบดีได้ นะครับ ก็จะมีมันมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอยู่
ครับ
นะครับบทบัญญัติบทแก้ไขฉบับที่ 25 ก็คือรองประธานาธิบดีเนี่ยก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนโดยจะต้องมีการมอบหมาย ซึ่งเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
สมัยประธานาธิบดีบุช จูเนียร์คนลูกเนี่ยก็เข้าไป ถูกวางยาสลบเข้าไปตรวจลำไส้ใหญ่ก็มีการมอบหมายเป็นการชั่วคราวให้ดิกเชนีเนี่ยมาทำหน้าที่แทนซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแต่คำถามที่สำคัญซึ่งอาจจะมีบางคนเนี่ยคิดหรือว่าถามก็คือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วจนถึงขั้นร้ายแรงนะครับ
อืม อืม
แล้วบัตรเลือกตั้งเนี่ยที่มีชื่อประธานาธิบดีทรัมป์อยู่เนี่ยแล้วใครจะขึ้นมาแทน กฎเกณฑ์ของเรื่องนี้คำตอบง่ายๆก็คือว่าขณะนี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง พรรคการเมืองเป็นคนเสนอชื่อว่าใครจะเป็นคนลงแข่งในนามของพรรคการเมืองไม่งั้นถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่สามารถที่จะอยู่ในฐานะตรงนั้นได้อีกต่อไปพรรคก็จะตัดสินใจว่าจะยกไมค์เพนซ์ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนหรือว่าจะโหวตเพื่อจะหาคนอื่นอันนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจของพรรคซึ่งมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ตามครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืมครับครับ คือเป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องนี้ ที่เห็นปฏิกิริยาค่อนข้างชัดเจนเลยวันนี้คือตลาดหุ้นใช่ไหมครับคุณวรังคณาวันนี้ดาวโจนส์แล้วก็ตลาดหุ้นต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ทั่วโลกเลยค่ะวันนี้
ครับ
ค่ะ ก็ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ก็ร่วงขานรับข่าวของประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์ที่ติดโควิด-19 พร้อมกับภริยาสุภาพสตรีหมายเลข1นะคะ ซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยค่ะ เปิดมาเมื่อเช้าวันศุกร์นี้ก็ร่วงลงไปในแดนลบกันทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าพอในระหว่างวันพอมีข่าวมาว่า ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะไม่ได้แสดงอาการที่รุนแรงมาก แล้วก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะคะ ก็ ก็มีเกิดการกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะคะโดยที่ในวันนี้นะคะหลังจากที่ปิดตลาดลงเนี่ยค่ะดัชนีดาวโจนส์ก็ยังปิดร่วงลงไปนะคะ134จุดแต่นี่ก็คือถือว่ากระเตื้องขึ้นมาจาก วันนี้ที่ลงไปต่ำสุด434จุดแล้วนะคะก็คือถือว่าลบลงไป 0.5% นะคะส่วน S&P นะคะก็ปิดติดลบเช่นกันนะคะประมาณเกือบ 1% ส่วน NASDAQ นะคะก็ยังร่วงต่อไปจากตอนที่เปิดตลาดนะคะไปเป็น 2.2% เมื่อสิ้นสุดการซื้อขายวันนี้ส่วนตลาดในยุโรปนะคะอย่างเช่นอังกฤษ ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีนะคะก็เปิดร่วงเช่นกันนะคะแต่ว่าก็จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ในก่อนที่ตลาดปิดนะคะส่วนในฝั่งเอเชียนะคะก็ได้รับผล ก่อนใครเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อตอนกลางคืนของสหรัฐนะคะ
ครับ
ดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นนะคะก็ลดลง 0.7% ในวันศุกร์นะคะส่วนของไทยเองก็ลดลง 1% เช่นกันซึ่งนอกจากข่าวโควิด -19 ของทรัมป์แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีข่าวอื่นด้วยนะคะก็คือตัวเลขของ
อือฮึ
การจ้างงานเพิ่มในเดือนกันยายนนะคะซึ่งตัวเลขก็ออกมาไม่ค่อยสวยค่ะคุณรัตพลซึ่งเพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะคะมีการจ้างงานเพิ่มไปเพียง 661,000 ตำแหน่งนะคะซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าเดือนสิงหาคมนะคะที่มีการจ้างงานเพิ่มถึงเกือบ
อือฮึ
1.5 ล้านตำแหน่งนะคะแล้วก็ มีการรายงานว่าตั้งแต่มีการ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจในยุคโควิด -19 มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะตัวเลขของเดือนกันยาเนี่ยค่ะถือว่าน้อยที่สุดเลยก็ทำให้นักลงทุนเป็นกังวลเหมือนกันค่ะ
ครับลืมไปเลยว่ามีรายงานตัวเลข
ค่ะ
เรื่องตลาดแรงงานด้วยนะฮะเป็นวันสิ้นเดือนแล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะเอาละครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงผู้นำประเทศที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ใช่รายแรกนะครับที่เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศที่ ป่วยจากโคโรนาไวรัสยังจำกันได้เมื่อต้นปีก็มีนายบอริสจอนสันนะฮะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษแล้วก็ตอนนั้นถูกส่งเข้าโรงพยาบาลดูอาการใน ICU เลย คุณวัสมนมีรายงานเกี่ยวกับเรื่องผู้นำโลกรายอื่นที่เคยถูกตรวจพบว่าติดโควิด -19 วันนี้มีอะไรมาเล่าเราฟังบ้างครับ
ค่ะก็ผู้นำนะคะที่ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เนี่ยก็มีมาตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะก็คือว่าบอริส จอห์นสันนายก
อืม
รัฐมนตรีของอังกฤษค่ะอย่างที่คุณรัตพลบอกก็เป็นหนึ่งในผู้นำคนแรกๆนะคะที่ตรวจพบเชื้อค่ะเมื่อวันที่ 27 มีนาคมซึ่งก็อย่างที่คุณรัตพลได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ค่ะก็คือบอริส จอห์นสันเนี่ยต้องเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU 3 คืนก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาทำงานได้อีกทีนึงเนี่ยก็คือประมาณ1เดือนค่ะก็คือปลายเดือนเมษายนซึ่งก่อนหน้าที่
อืม ครับ
นายจอห์นสันเนี่ยจะมีอาการป่วยค่ะก็เป็นที่ทราบกันว่าจอห์นสันเนี่ยค่อนข้างจะมี แนวคิดแล้วก็มีนโยบายในความคิดที่ว่า ไวรัสโควิดเนี่ยสามารถคุมได้โดยที่ไม่ต้องมีการล็อกดาวน์แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาผ่านพ้นอาการป่วยที่เรียกได้ว่าขั้นวิกฤตต้องเข้าห้อง ICU 3 วันเนี่ย ท่าทีของทางบอริสจอนสันเนี่ยก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปค่ะเขาก็มีการประกาศใช้นโยบายการล็อกดาวน์เนี่ยมาเป็นระยะระยะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้อังกฤษก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการระบาดของไวรัสโควิด -19 สูงที่สุดในยุโรปค่ะตามมาด้วยนายจาอีโบโซนาโรนะคะประธานาธิบดีของบราซิลค่ะรายนี้พบว่ามีเชื้อวันที่
อือฮึ
7 กรกฎาคมค่ะซึ่งทางจาอีโบโซนาโรเนี่ยก็เป็นผู้นำอีกคนหนึ่งค่ะที่มีแนวคิดที่บอกว่าไวรัสโควิดเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากคือเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้ซึ่งตัวของจาอีโบโซนาโรเองก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่ติดเชื้อแต่ก็กลายเป็นคนที่มีอาการไม่มากเหมือนกันซึ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าจะเรียกได้ว่าตลกร้ายดีหรือเปล่าหลังจากที่เขาหายดีแล้วนะคะก็โพสต์ภาพใน
อือฮึอือฮึ
Twitter ชูนิ้วโป้งแสดงว่าตัวเองหายดีแล้วแล้วก็ถือกล่องยาไฮดรอกซิโลควีนชื่อยานี้อาจจะคุ้นๆกันก็คือเป็นชื่อยาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะบอกว่าเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการของโควิด -19 ได้เป็นยาต้านมาลาเรียแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะคะก็มีผลการวิจัยทางการแพทย์ค่ะที่บอกว่ายาไฮดรอกซิโลควีนเนี่ยไม่ได้มี
อือฮึ
ผลในการรักษาอาการที่มาจากไวรัสโควิด -19 ค่ะตามมาด้วยอีกคนหนึ่งค่ะก็คือฮวนออร์แลนโด เฮอร์นันเดสค่ะเป็นประธานาธิบดีของฮอนดูรัสค่ะท่านนี้นะคะพบเชื้อเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนค่ะพร้อมกับภรรยาแล้วก็ผู้ช่วย2คนซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอาการของเขาก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ยังทำงานต่อไปค่ะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาการจะทรุดลงเร็วมากซึ่งประธานาธิบดีฮอนดูรัสเนี่ยก็มีอาการที่ทรุดลงเช่นกันค่ะแล้วก็จะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ต้องรับออกซิเจนค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะอันนี้เป็นสุภาพสตรีจีนายอาเนสค่ะเป็นประธานาธิบดีชั่วคราวของโบลิเวียค่ะพบเชื้อเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะแล้วก็ต้องถูกกักตัว 14 วันก่อนที่จะกลับมาทำงานในช่วงปลายเดือนเดียวกันค่ะซึ่งในรัฐบาลของโบลิเวียนะคะก็มีบุคคลในรัฐบาลหลายคนค่ะที่ติดเชื้อเช่นกัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะอันนี้ไทม์ไลน์ก็เรียกได้ว่าพอดีกันเลยก็คือนายอเลฮันโดร ยามาเตค่ะเป็นประธานาธิบดีกัวเตมาลาพบเชื้อเมื่อวันที่ 18 กันยายนก็คือเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะซึ่งเป็นวันเดียวกับที่กัวเตมาลาเนี่ยประกาศเปิดพรมแดนแล้วก็น่านฟ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งทางคุณอายามาเตนะคะเป็นอดีตศัลยแพทย์ค่ะแล้วก็ตัวของนั้นท่านเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอาการที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็เป็นผู้นำที่ออกมาบอกด้วยตัวเองเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะและจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณยามาเตก็ถือว่ามีอาการหายดีเกือบเป็นปกติแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่ส่งสารแสดงความห่วงใยมายังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยผู้นำอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือประธานาธิบดีเบลารุสค่ะอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโก
อือฮึ
แต่อันนี้เนี่ยอาการป่วยไม่ได้มีการ confirm เป็นทางการด้วยเอกสารทางการแพทย์ แต่ว่าอาการได้รับการรายงานจากสื่อทางการของเบลารุสค่ะว่าเขาติดเชื้อแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้โดยที่ไม่ได้แสดงอาการ
อืม
ซึ่งลูคาเชนโกเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำสายอนุรักษ์นิยมอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีแนวคิดที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะต่อต้านการล็อกดาวน์ของประเทศ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่อยากให้ประชา ถ้ามองในมุมมองของทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะให้ประชาชนตื่นตระหนกกับปัญหาของไวรัสโควิด-19 แล้วก็เรื่องของไวรัสค่ะไม่ได้เลือกจริงๆว่าจะติดใครอย่างที่บอกแบบว่าผู้นำหลายประเทศเนี่ยก็ติดจนกระทั่งแม้แต่ระดับที่เรียกว่าประมุขของประเทศอย่างเช่นเจ้าชายอัลเบิร์ตที่3ค่ะของโมนาโกนี้ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็นพระองค์แรกเลยที่ติดไวรัสโควิดเมื่อเดือนมีนาคมค่ะซึ่งถือว่าเป็นประมุขของประเทศแล้วก็เป็นผู้เรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกเลยค่ะที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นสรุปนะครับแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีของรัสเซียด้วยนะครับที่ตรวจพบว่าติดโควิด -19 เอาละครับมาพูดถึงวงการธุรกิจดีกว่าว่าโควิด -19 เนี่ยก็ได้ทำให้พนักงานหลายคนของบริษัทหนึ่งนะครับหลักหมื่นเลยทีเดียว ตรวจพบว่าติดโควิด -19 ป่วยเลยทีเดียวคุณจำเริญบริษัทนี้คือบริษัทอะไรครับตกลง
Amazon ยักษ์ใหญ่ออนไลน์ตะกี้คุณวัสมนก็พูดถึงผู้นำที่ติดไปแล้ว
อืม
ตอนนี้เราพูดถึงจำนวนผู้ตามบ้าง
อืม
19,816 คน คือจำนวนที่มีการเปิดเผยเมื่อวานนี้ว่าพนักงานของ Amazon เป็นพนักงานที่อยู่ในระดับสัมผัส
อืม
อืม
กับผู้คนนะครับ จะเป็นคลังสินค้าหรือว่าที่
ครับ
Whole Foods ซึ่งเป็นร้านเรียกว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ของ Amazon เนี่ยติดซึ่งคิดเป็น 1.44% ของจำนวนคนงานทั้งหมดของ Amazon ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1,370,000 คน เดิมทีหลายเดือนก่อนหน้านี้คนงานที่ Warehouse คลังสินค้า Amazon เนี่ยร้องเรียนบอกว่า Amazon เนี่ยไม่ได้ให้การปกป้อง หรือว่าให้อุปกรณ์ป้องกันเพียงพอ นะครับ แล้วคนงานเหล่านี้ก็เลยใช้วิธี ถ้ามีรายงานของคนในสถานที่ของตัวเองเนี่ยก็ใช้วิธีเขาเรียกว่า crowd source database ก็ส่งข้อมูลแล้วก็ไปเก็บไว้ ออนไลน์ในระบบ cloud ก็รวบรวมข้อมูลนี้มาได้นะครับ อย่างไรก็ตามในจำนวนนี้ Amazon ยอมรับว่ามีเสียชีวิตไปที่เป็นพนักงานของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไป 8 คน ซึ่ง พนักงานนี้เป็นพนักงานที่ไม่ได้รวมพนักงานที่นำของส่งนะ เพราะว่าพนักงานที่นำของส่งเนี่ยเป็นการจัดจ้างต่างหาก
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ย Amazon ก็บอกว่าถ้าดูตามสถิติของ คนที่ติดเชื้อในกลุ่มประชากรแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่าน้อยกว่า เพราะว่าถ้าเอาตัวเลขของการติดเชื้อในกลุ่มประชากรเนี่ย คนงาน Amazon จะต้องติดเชื้อประมาณ 33,950 คน แล้วก็บอกว่าอัตราติดเชื้อที่คลังสินค้า
อืมครับ
Amazon เนี่ยต่ำกว่าในชุมชนที่อยู่บริเวณรอบ แล้ว Amazon ก็บอกว่าตอนนี้ได้เร่งนะครับลงทุนหรือว่าเร่งมือในเรื่องของการทำการตรวจสอบหาเชื้อวันละหลายหมื่นราย แล้วก็คิดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 50,000 เทสได้ต่อวันภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็แถมยังบอกด้วยว่าจะใช้กำไรจากไตรมาสที่2ที่กำไรประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์นี่จะเจียดเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์มาลงทุนในเรื่องของการตรวจหาเชื้อ
ครับ
อย่างไรก็ตาม Amazon ก็ไม่ได้เป็นบริษัทนายจ้างรายใหญ่บริษัทเดียวที่พนักงานติดเชื้อเพราะว่า Walmart ซึ่งเป็นนายจ้างรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ค้าปลีกเหมือนกัน
อืม
มีคนงาน 1,500,000 คนก็บอกว่ามีพนักงานของตัวเองติดเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึง 1% ก็ในระดับที่ อย่างน้อยก็ Amazon ก็แล้วกันแต่ว่ายังไม่ได้ให้ตัวเลขที่แน่นอนจาก Walmart เรื่องนี้ครับ
ครับ ครับถ้าจำได้ Amazon เนี่ยมีลูกจ้างออกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของการระบาดเลยเรื่องการ มาตรการต่างๆเพื่อปกป้องพวกตนนะครับก็ภาคธุรกิจนี้ก็กระตือรือร้นนะมีหลายแห่งที่กระตือรือร้นเป็นพิเศษทีนี้หลังจากที่คุยรายการนี้มาถึงเรื่องโคโรนาไวรัสแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพต่อธุรกิจเนี่ยอยากจะปิดท้ายด้วยข่าวที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพดีกว่าคุณวรังคณามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้
ค่ะ
สุขภาพดีแบบที่อาจจะทำได้อยู่บ้านก็ทำได้บ้างครับ
ค่ะ อาบน้ำร้อนเลยค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะ
<laughs>
พอดีว่ามีงานวิจัยใหม่นะคะออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะว่าการอาบน้ำร้อนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆเช่นการแช่อ่างนะคะหรือว่าแม้แต่การใช้ห้องซาวน่านะคะ
อืม
อาจจะสามารถป้องกันค่ะโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดได้รวมถึงความดันโลหิตสูงนะคะรวมถึงโรคเบาหวานชนิดที่2ได้ด้วยนะคะซึ่งงานวิจัยนี้ได้รับการนำเสนอครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่การประชุมประจำปีของสมาคมยุโรปเพื่อการศึกษาโรคเบาหวานโดยเฉพาะนะคะ โดยนักวิจัย งานวิจัยนี้นะคะเป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่นค่ะชื่อฮิซายุกิคัตสึยามะนะคะเป็นนายแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขานะคะมีการกับทีมงานนะคะได้ไปศึกษาข้อมูลเก่าๆนะคะงานวิจัยเก่าๆที่เน้นเรื่องการใช้ความร้อนนะคะการใช้น้ำร้อนมาบำบัดโรคนะคะเช่นการอาบน้ำร้อนการแช่น้ำร้อนซึ่งรายงานการศึกษาเก่าๆนะคะก็พบว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองได้แล้วก็ยังช่วยลด สัดส่วนของไขมันในร่างกายอีกด้วยนะคะเขาก็เลยเอาองค์ความรู้เก่าๆเนี่ยค่ะมาจะต่อยอดนะคะแล้วก็ นำมาทดลองนะคะว่าสมมติฐานเขาจะใช้ได้หรือเปล่าซึ่งเขาดูว่ามันน่าจะสามารถนำการอาบน้ำร้อนการใช้ความร้อนเนี่ยนะคะมารักษาโรคเบาหวานชนิดที่2ได้เช่นกัน ทีนี้ทางคัตสึยามะนะคะก็เลยไป นำไปทดลองกับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่2เนี่ยนะคะประมาณเกือบ 1,300 คน
อือฮึ
ที่โรงพยาบาลในเมืองอิจิคาวะนะคะประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาถึง6เดือนด้วยกันนะคะเมื่อช่วงปี 2561 ถึง 2562 เนี่ยนะคะ แล้วก็ในการทดลองนี้ก็มีการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ เช่นข้อมูลเกี่ยวกับการอาบน้ำและอุณหภูมิของน้ำที่ผู้ป่วยใช้นะคะ
อืม
รวมทั้งความถี่ระยะเวลาในการอาบน้ำของแต่ละคน แล้วก็รายละเอียดการรักษาอื่นๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เก็บมาได้นี่ค่ะบ่งบอกนะคะว่าผู้ที่อาบน้ำร้อนบ่อยๆเนี่ยนะคะ จะมีดัชนีมวลกายหรือ body mass index หรือว่า BMI เนี่ยนะคะ ตลอดจนความดันโลหิต แล้วก็ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดนะคะ ที่ต่ำกว่าคนที่ไม่ได้อาบน้ำร้อนค่ะ แล้วก็หลังจากเอาข้อมูลต่างๆมาประมวลแล้วเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็พบว่า ทีมงานนะคะก็สรุปว่าการที่ร่างกายของคนเราได้สัมผัสกับความร้อนเนี่ยนะคะ ผ่านการแช่น้ำร้อนเป็นประจำทุกวันเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ภาวะความดันโลหิตสูง ปัญหาโรคอ้วน ปรับปรุงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำไปใช้รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งคัตสึยาม่านะคะให้สัมภาษณ์ว่าเขาคิดว่าประโยชน์ที่ผู้ป่วยได้จากการอาบน้ำร้อนเนี่ยนะคะ ก็เป็นประโยชน์ในลักษณะเดียวกับ ประโยชน์ที่ผู้ป่วยได้จากการออกกำลังกาย ซึ่งนั่นก็คือว่า
อืม
สามารถทำให้ความไวต่ออินซูลินเนี่ยนะคะดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะ
อืม
ใช้พลังงานในร่างกายกำจัดออกไปได้อีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็บอกว่ายังต้อง มีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะให้พิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็รายงานนี้ก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์ที่ไหน เพราะว่ายังต้องผ่านกระบวนการทางวิชาการอีกค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณว่างคณะข่าวนี้มาพร้อมกับลมหนาวที่เริ่มจะรู้สึกได้อย่างน้อยก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงในอเมริกาแล้วนะครับเอาละครับวันนี้รายการของเราก็จบด้วยเรื่องราวที่ เป็นเคล็ดลับสุขภาพนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสุขภาพกันปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ครับพวกเราต้องลาไปก่อนวันนี้ครับติดตามข่าวของเราได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับรวมทั้งโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram แล้วก็ YouTube พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ